สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจเฮือนแม่ไข่ไก่กระบอกนะคะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่าเหมือนเดิมอยู่ตลาดทุ่งศรีเมืองนะคะมื้อนี้อั่วกบ สูตรโบราณ ราคายี่สิบสามสิบสามสิบห้านะคะ ค่ะปลาย่างปลาย่างคุณยาย ผู้ใดอยากได้ก็ทักเข้ามาได้จ้าเข้ามาได้อยู่ตลาด เทศบาลทุ่งศรีเมือง บรรยากาศกำลังดี วันนี้มีหอยนานะคะ หอยนามีห้าสิบกิโล มา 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 มาเอาได้อยู่ตลาดเทศบาลนะจ๊ะห้าสิบกิโล กิโลละร้อยยี่สิบบาท ใครสนอกสนใจก็เข้ามาได้ มีแค่นี้นะคะ มีแค่นี้ หมดแล้วหมดเลย ไปเบิ่งบรรยากาศโดยรอบๆค่ะ บรรยากาศดีหลาย คนกำลังย่างเลยจ้ะ ผู้ใดอยากได้กับข้าวกับน้ำหยังก็ออกมาได้เด้อจ้ะเด้อ กับข้าวอาหารอีสานเยอะแยะมากมาย อาหารอีสานตามฤดูกาลอาหารแปลกๆนะคะ